เอาละครับก็สวัสดีครับผม Shadow TH นะครับผมก็วันนี้นะครับแน่นอนครับตัวใหม่ครับเย้ ดูหน้าท้องนั่นสิ สุดยอดนะ ก็ เราขาดตัวละครค่อนข้างเยอะนะ เอาละครับจังหวะนี้50โลของเราฮะดองไว้นานนี้มา ต้องมาแล้วป่ะ นี่ไง
조진이라고 합니다.
ลืมไม่ได้
건 없 지 만 잘 부탁드려요.
เปิดกระชานานครับ อุ
주방 담당 리코리스야.
ฮะ
날 고용할 거면 마음 단단히 먹으라고.
เดี๋ยว ฮะ มาคู่กับเฉินเจีย เฮ้ยหลุดเลท2ตัวฮะ ซีดเลยว่า ม่วง โอ้โห เฮ้ย อันนี้เจ็บนะ อันนี้เจ็บนะบอกก่อน เอ้ยโอ้โหอันนี้ซ้ำปะเนี่ย เอ้าไม่รู้ ลุกมิล่ากู110ไปแล้ว เฮ้ยทำไมรู้สึกแม่งช่วงนี้แม่งดวงแม่งโหดร้ายกับผมจังวะ มา เขาบอกว่ามีโอกาสทองอยู่เหมือนกัน มันจะแพ้ความฝันอะไรเฮีย โอ้ โห มา ทางนี้นะครับ ทองไม่ออก เฮ้ย เฮีย50โลไม่ออกเอา7โลเอา ไอ้เฮียไม่ออก ไม่ออก ก็ยังดื้อไม่ออกอยู่ฮะ อะไรวะ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเอ้ย เอ้า ขออีกหน่อยฮะ ทอง ทองไม่ออกไอ้เหี้ยเกินไป ไม่ล้างตู้นะไม่ชอบล้างตู้ฮะ มาขอทีท้ายครับทีท้าย ไม่เปิดแล้วนะไม่ออกก็ รอดูเลทตู้อื่นแล้วกันเนาะ โอ้พอเคพอครับ โอ้ยไม่ออกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกุดยิดขออีกทีนึง โอ้โหแปดแปด มา ไม่ออกก็เกินไปรอบเนี้ย เออ ไอ้เหี้ยเข้าเนื้อไป4,500ดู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  <laughs> เออเศร้าเหี้ย <coughs> นะครับก็นะฮะโดยไป 80-90 โลนะฮะก็ขอขอบคุณครับ